ซูมความสวยสะใภ้ลำปาง คิมเบอร์ลี่ ลุคนี้หวานมาก คนมีความรักหน้าตาก็จะสดใส ออร่าความสวยเปล่งประกายมาแต่ไกล ไม่เชื่อต้องมาดูลุคนี้ของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่เลยค่ะ หลังจากที่เมื่อช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มหมากปริญ ควงแขนพาไปเที่ยวบ้านที่ลำปาง พาทัวร์กินอาหารพื้นเมือง พร้อมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ไหว้ขอพรคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มหมากด้วย ที่หลายคนรวมทั้ง เอฟ ซี เอ็ม เค เห็นภาพแล้วก็ต้องฟินเฟอร์กันไปทั่วหน้า จนวันนี้สาวคิมได้มาออกงานอีเวนท์ที่ต้องบอกเลยว่าสวยหวานมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิ่มเอมอิ่มใจที่ได้ไปทริปสงกรานต์ที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้สาวเจ้าได้ฉายาใหม่ที่มีคนเรียกว่าสะใภ้ลำปางไปแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม ไทย ขอบคุณค่ะ